ก็เมื่อวานนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเปิดงานวันเด็กแห่งชาติด้วยนะคะพร้อมกับไปเจอกับเด็กๆน้องๆนะคะที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมบรรยากาศคึกคักมาก
อา อืม อา
ที่กระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ 8:30 น.คือเปิดพร้อมเราเลย
ครับ อืม
บรรดาผู้ปกครองก็เอาพาน้องๆหนูๆนะคะบุตรหลานเนี่ยเดินทางไปร่วมกิจกรรมวันเด็กมากมายเลยนะคะ
ครับ
ที่กระทรวงศึกษาธิการก็อยู่ที่ถนนราชดำเนินนอกนะคะเขตดุสิตกรุงเทพนี่แหละค่ะพื้นที่โดยรอบเนี่ยจำนวนมากนะคะก็บรรยากาศเนี่ยคึกคักมาก
อืม
ท่ามกลางกิจกรรมให้ความรู้มีสนุกสนานมีเกมแล้วก็ไปรับรางวัลเป็นของขวัญจากรัฐบาลด้วย
ครับ
โดยหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนเข้ามาสนับสนุนมามอบของรางวัลให้กับเด็กๆในวันเมื่อวานนี้นะคะค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วก็ในช่วงเช้านะคะท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าไปร่วมกิจกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วยพร้อมกับไปเจอกับเด็กๆไปพูดคุยไปถ่ายรูปนะคะแล้วก็เซลฟี่กับน้องๆเด็กๆโหเด็กๆก็ชอบกันใหญ่เลยนะคะบรรยากาศเนี่ย
อา อืม ใช่ อืม
มีไปด้วยแบบรอยยิ้มเต็มบรรยากาศของกิจกรรมอบอุ่นมากๆเมื่อวานก่อนที่ท่านจะเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเมื่อวาน2ที่แล้วก็ให้โอวาทแก่เด็กและเยาวชนที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกนะคะทำเนียบรัฐบาลในช่วงเวลา
ครับ อา
9:30 น.ด้วยค่ะ
ครับ